โอ้ชวนชมพี่วินิตเริ่มเห็นดอกเห็นอะไรกันเยอะแล้วนะ เข้าสู่หน้าหนาวก็จะเห็นดอกโชว์ดอกกันแบบนี้แหละนะ ยังไม่พลูมากมายแต่ว่า ก็มีให้เห็นกันแบบ เยอะพอสมควรนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ถ้าเป็นเช้าเช้าวันจันทร์ฮะ หลังจากกลับไปต่างจังหวัดหลายวันนะ อันนี้ พาแวะมาชมสวนพี่วินิตก่อนไปทำงานกันฮะนะนี่สวนชวนชมพี่วินิตตอนนี้ ดอก ของชวนชมเริ่มทยอยกันออกแล้วฮะนะ เริ่มมีหลากหลายแล้วนะ เนี่ยหลายวันที่รู้สึกจะมีฝนตกนะอาจจะมีดอกช้ำไปบ้างนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ผมเช้านี้นะก็พามาเยี่ยมชมสวนพี่วินิตอีกครั้งหนึ่งนะ ดอกชวนชมก็เริ่มเนี่ย แทงดอกให้เห็นกันฮะสีต่างๆนะสีชมพูเข้มบ้างอ่อนบ้างนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยมีเพชรบ้านนากำลัง เริ่มออกดอกนะทิ้งใบหมดเลยไม่มีใบละตอนเนี้ย นี่ฮะเนี่ย เพชรบ้านนา อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนี่คือราชินีพันดอกฮะดอก เห็นไหม เริ่มทยอยออกดอกกันฮะเนี่ย ทยอยบานเรื่อยๆฮะไม่ต้องกลัวยังมีให้ชมอยู่เรื่อยๆเนี่ย สวยงามฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นี่ นี่ฮะชวนชมเนี่ยเพชรบ้านนาสวยๆ นี่นะดอกงามๆเนี่ย มีแต่ใบกับกิ่งโอ้ยมีแต่ดอกกับกิ่ง เนี่ยอันนี้ก็เพชรบ้านนาเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูโซนนี้ ก็เริ่มแทงดอกกันฮะนะ ยังไม่พลูอะไรมากมายแต่ก็ โอเคให้ชมกัน เนี่ยจะตระกูลพวก วังค้าไอ้ บางค้านะพวกชฎาเพชรนะ ตัวนี้ศิลาชน เห็นไหม มันอย่างนี้นะมันดูโหมันดูมีความสุขนะสวยงาม สวยมากๆเนี่ย นะครับเนี่ย ดอกผสมใบก็ดูสวยดีนะ เนี่ยส่วนสายพันธุ์พวกโซโคก็ทยอยเริ่มทยอยออกดอกเนี่ยโซโคใบจะใหญ่ เนี่ยใบแบบเนี้ยเหมือนใบกล้วยเลยเนี่ยก้านเขา ดอกสีเข้มเนี่ยเนี่ย เนี่ย โอ้ย อันนี้เล็กพูดผิดไว้อันนี้คืออาราบิคัมนะอาราบิคัมนะ เนี่ยอาราบิคัมต้น พวกสายพันธุ์ยักษ์ต่างๆตัวนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเหมือนเหมือนปะการังเนี่ยตัวนี้ปะการังนะ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นนะ เนี่ย อันนี้ไม่ออกดอก มีแต่ โชว์แต่ ลำต้นกับกิ่งเนี่ยอวบสวยๆ ตัวนี้ก็เคยถ่ายให้ดูแล้วโอ้โหวันนี้มาพลูฮะมีนี่เริ่มพลูเริ่มแน่นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เวียงนาวีนะ เห็นไหมฮะ เห็นอย่างนี้แล้วน่าชื่นใจฮะเพียงแต่เขาออกมาฝั่งเดียวนะ อีกฝั่งหนึ่งโดนแสงน้อยกว่าก็ไม่ค่อยออกเนี่ยฝั่งนี้แสงเยอะก็ ดอกเยอะเนี่ย นี่แหละเวียงนาวี ตอนนี้ก็หวานหวานนะก็เป็นเพชรบ้านนา ก็ทยอยทยอยออกดอกกันนะนะนี่ เนี่ยก็เริ่ม ออกดอกให้เห็นมีหนอนเล่นงานด้วยเนี่ยนะ เนี่ยหนอนกัดนะก็ต้องคอยดู เล็กๆน้อยๆก็ ออกกันฮะนี่ นี่ตัวนี้ก็สวยกันนะ ทรงแท่งนะ นี่ เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มแทงยอดแทงดอกกันแล้วเนี่ยเนี่ย ตอนนี้ยังไม่พลูก็ดูแบบนี้ไปก่อนนะ นี่ เนี่ยตระกูลพวก ชฎาเพชรเนี่ย สีสวย นั่นนะ มาดูต้นเล็กๆนี่โอ้โหเนี่ยเล็กๆนี่พลูมากเลย ตระกูลพวกโซโคฮะเดี๋ยวนี้จำชื่อไม่ค่อยได้มีเยอะเหลือเกินนะ นี่แหละครับบรรยากาศของสวนพี่วินิจฮะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวก็เริ่มเห็นดอกกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ